BrytonRider ห้าสามศูนย์ นะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่กับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นแบตเตอรี่ของเดิมที่เสื่อมอายุการใช้งาน เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อสายชาร์จก็เปิดใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ จับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ ก็คือเวลานี้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาทีวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้านะครับ สัญญาณ จี พี เอส ก็จับได้นะครับ ก็ตรงนี้โหมดการทำงานนะครับนี่นะฮะก็ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้นนะครับ ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับเนี่ยฮะเลื่อนลง เลื่อนขึ้น ก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์เราก็ยินดีให้บริการใช้แบตเตอรี่สดใหม่ทุกก้อนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะถอดสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะก็ทำงานได้ตามปกติ พร้อมส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ จากตอนแรกที่ลูกค้าส่งมาเนี่ยก็คือต่อสายชาร์จเปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็เปิดด้วยพลังงานแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ ตอนนี้ก็ใช้พลังงานแบตเตอรี่แล้วก็จะชาร์จไฟไว้ให้ลูกค้านะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ